ว้าว
ถ้าก่อนเนี่ยเขาสละ
สวย
Let's go.
ตักตกที่ทามา
หอมด้วยอ๋อ ขอบคุณกาแฟ
ได้ตักก่อน
น้ำของไหลผ่านพลาน
ตอนป่าอารมณ์ป่านำไปหมดแล้ว
น่าอร่อยอ่ะเลียแบบน่าอร่อยอ่ะเขาพูดน่าอร่อย
ตอนนี้เฮาเฮ็ดหยังเนี่ย
น้ำกระปุน
เข้าแถว
หน่วยลูกเสียนน่ะนับเด้อหน่วยนะ
แน่
ตักก่อนใช่ไหม
อันนี้ปลาจิ้มเราเย็ดน้ำกระปุนน้ำยาปลากระป๋องลูกชิ้น
โอ้ยมาตักรถไปเลย
ตักก่อนกับทับตาตักมาโด
อันนี้ลูกชิ้นหมา บ้านเฮาบ้านนี่ถือกับบ่กินพวกนี้กินไอ้พวกเนื้องัวพวกหยังบ่กินกินแต่หมา
เดี๋ยวมุก
เนื้อหมูก็บ่กิน
กินเหนือกับแก่แล้วเนี่ย
ไม่ได้พี่น้องโรงเรียนได้มีโรงเรียน
น้ำยาไก่
ต่อคิวค่ะน้ำยายังค่ะปะ
น้ำยาไก่กือ
ฮะ
น้ำยาไก่กือ
เนื้อกินเกลือ
น้ำยา
ไก่ตอกไก่ตอก
น้องแมงมุมน้องยังอยู่ในกระจับไปต้มเบิร์ด
แมน
ถึงว่ามันมี
ว้าว
ถ้าก่อนเนี่ยเขาสละ
สวยขี้จี
ตักตกไม่ทามา
หอมด้วยอ๋อ
กระปุนโอ
ตาขอบคุณกาแฟ
แบบเซ็กซี่โอ้
เซ็กซี่
บ่ได้ตักก่อนเบิ่งลูกซีนเด้อ
บ่ค่อยมาเป็น
สวยที่ใจ
ตอนป่าอารมณ์ป่านำไปหมดแล้ว
น่าอร่อยอ่ะเลียแบบน่าอร่อยอ่ะเขาพูดน่าอร่อยอ่ะนี่น้ำลายมัน
น้ำลายย่อยทำไม
ทุกคนต้องมีทา
คนที่ทาเห็นทาเตยนี่
เขาคิวเขาคิว
สวยเออตังกอกหลอกเพียงเลย
เอิญอารมณ์เอิญอารมณ์
อารมณ์ในที่ด่าอารมณ์แบบเมื่อแต่กล่องนะเด้ว
น้องอยู่บ้านน้องไม่ค่อยได้กินข้าวเบื้องหน้าน้องเป็นน้องมันเหรอน้องอดเขาจะหนาเป็นน้องมันเหรอ
เอีย
เออ
น้ำพีน้ำเลี้ยง
สวยใจสวยห้างนั่งมา
ไปถามกันเด้อ
เพราะเวลาจะ1 ชั่วโมง
คนนี้หนึ่งสมอง
อันนี้
Oh my gosh
ป้าขนมจีนมันขึ้นเหนียวแท้
ป่าว่า
มา
ป่าไม่ได้บอกทั่วมากเลย
หมดตัวอยู่ในตู้เฮา
แซ่บๆเด้อค่ะ
มึงอยู่บ้านเป็นหมดทั่วนะอยู่ตู้ว่าเสียมากหวาน
หอมป่ะป้า
หอมจะนำไปเก็บ
เอ้าหนูก็จากนางอันซับแบบจะเสา
แซ่บสุดยอด คุยยังไรหรอพี่น้องแซ่บแองเดียว
ยิ้มใหญ่
ยิ้มยายให้ยังกระแส
ใหญ่อย่ากินเยอะนะ เดี๋ยวใหญ่นะ เดี๋ยวใหญ่กว่าเดิม
กางเกงในสีขาด
เขาบอกขาดมันก็ยิบเอา
โอ้ย
ว่าน้ำตาล
รุ่นได้รุ่นได้ถึงยิบยิบ
อิหยังก่อนเจ้าผ้าข่อยเฮ็ดอิหยังส้นแก้วส้นอิหยัง
ต้นหยัง
โกโตเกเตะเห็นไหม
จำบ่ได้
มาค่ะมาค่ะ
ความจำถึงครับผม